สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องมาสมแควจักหน่อยครับมื้อนี้ เบิ่งครับแจ่วเฮา
นี่
<laughs> พาพี่น้องมากินอันมะม่วงครับ ใส่แจ่วนี่มีแต่
ไม่น้องเขาดังอยากกินแล้ว
ผักบัว ผักหอมแดงครับใส่ผักหอมแดง
อยากกินแล้ว
แซ่บๆครับมื้อนี้ เอาลาดเลยครับ
เอาสูง
เอาจำอยู่ถ้วยรวดตัวนะ ผักหอมแดงย่างมาเกิดอยู่กกมะม่วงมื้อนี้เบิ่งเนี่ยพี่น้องมะม่วงครับตาอ่อนซ่อนหลายเบิ่ง หลายแห้งครับดกเพิ่นว่ามะม่วงเบาไตเพิ่นว่านี่ครับหน่วยสิบ่ใหญ่เด้อพี่น้องเอ้ยพอดีครับ แต่ว่าความแซ่บนี่สุดยอดมาคนจอยมา บ่ดำขออนุญาตเด้อครับ เด้อมื้อนี้ใส่ข้ากกเลยครับ
เอาระเบิด
คมจัง
คมอ่ะ
คมนิดนึง
คุยเอาผักบัวหลายๆ
ดึงก่อนได้นี่
ครับ
เอาต้นไม้
อุดมือครับ
เอาต้นไม้ปะ เอาตามมาต้นนี้เอาต้นนี้
ยางนี่ยางมัน
พยายาม
เด็ดเลย
เด็ดกระเด็ด
แซ่บเลยครับ
ไก่กองแน่ มันนกเบิ้ง ปะ
เขียวระเบิดสิฮักแหละ
หังนะ
นี่มาอันนี้ก็สามารถมาปาดใส่โคกใช่ไหม
มา
โคกกับนี่ได้พี่น้อง
โคกเอามาอยู่ครับ
อ่ะปิดมาคนจอยปิดมา
แซ่บเบิ่งนำกันยังออกครับยางมันอยู่ที่
นี่เอาเป็นพวงโลดพอดำดึกเอาสองอันสามอัน
เอามาเป็นพวง
อ่ะพอดำถือเดี๋ยวเสียนี่อ่ะ
มา
สิปาดใส่
มีดอยู่
มีดได้ไหมพอดำ
ไม่นก
ครับ ให้แม่นกเป็นผู้ตำครับบัดนี้ ใส่สดๆเลยมาตำ
พอดำเอามีดเกลือกคุณเลย
สูตรแจ่วพอดำ แซ่บครับ
ยางมันลายได้หมอย
แมน
มาไหม
บรรยากาศครับมื้อนี้อยู่สวนครับ
บ้านระเบ้อบุกบ้านระเบ้อ
บุกบานระเบอครับมา
เดี๋ยวได้เป็น
มากินส้มมะม่วง
เอาเป็นเนื้อเลยยางลายที่พ่อมันระเบ้อบ่กัน
แบบพาเครื่องครับ
ถึงเลย
ตามไปใส่
นี่เนี่ยตามโมมี่
เอามือออกก่อน
ระเบ้อบ่ได้เอาสากกระเบือมาบ่ <laughs> สากกระเบืออยู่รถไป เอามาพอดีเลยครับ
ระเบ้อมีที่จักสากกระเบือ
ให้ระเบ้อไปเอาสากครับเบิ่ง
ยาง
แล่นไปแล้วพี่น้องเอ้ย ตุยนุยตุยนุย
อ้วน
<laughs> โอ้เบิ่งทางโดกครับ โดกแห้งเบิ่งผุดทางในก็มีกกบ่สูงครับมะม่วงบานบ่อดำ ผมกำลังเป็นหมากเป็นหน่วยเลยครับ
อืม
สวดโคกเลยครับ
ยางมันหลายแห้งคักเลย เฉพาะแม่นอันนี้กินข้าวต้มบ่ได้ จัดไหม นี่พี่น้อง
แซ่บบ่คนจอย
ก็
แซ่บจักโลกมื้อนี้
แซ่บสุดๆเลย
เอาสูตรตำแซ่บคือกันแล้วครับมื้อนี้เต็มโคก
เรียวเลยพี่น้อง นี่
มากินอยู่สวนกล้วยครับมื้อนี้ เอาข้ากกสดๆเลย
ยางยังสดๆเลยพี่น้อง
เอามาแล้วครับ
อุ้ยได้สารมาอุ้ย
โย่
โหดจัด
ย้อนให้แม่นกฮับบ่เด่น
โยนใส่ดังกันได้เนาะ
บ้า ไผครับเฮ็ดทรงผมให้คือรอนะครับมื้อนี้
ไปที่ต้องพ่อใหม่แล้วเบ้อ
แม่นกเฮ็ดทรงผมรอให้ครับ
ตำหน่อยหนึ่งละ
ตำจักหน่อย
กระโดดเลย
ตำจักหน่อยครับ
เอาใส่ลงไปล้างก่อนนะ โอ้บ่แตกเลยพี่น้อง
เนื้อให้พอดำตำบ่
บ่ต้องตำมันเลย
ตำมันนี่
เบิ่งจักละบ่ต้องตำหรอกกินรส
เอาเดี๋ยวแต่ที่เฮ็ดครับ
กะชิตำ
สูตรใหม่จะเคย
บ่ตำเลยมันสิเต็งใส่ตา หวดไปเลยพี่น้องนี่
คาร่นคาร่น
กินข้าโคกหรอก เบ้อไหมเบ้อเบ้อ
เอาเลยครับ
นี่น้ำลายแตก
โอ้ยอ้อยงับไปอีกนะคนจอยทักคางแม่นกเลยบัด นั่นเปลี่ยนคิวแล้วครับแม่นกอดบ่ได้ครับเห็นหมูกินส้มแก้วแล้ววะ เป็นตาแซ่บ
เบ้อกรอบ
กรอบแซ่บ เอาเบอร์ทางลงครับ เอาเลยครับ
ทรงสด
ไปเลยเบ้อ
ครับบ่
อร่อย
เมืองพี่น้อง หน้าตามัน แซ่บครับมา คนบ่ได้คือกัน
สดหนัก ค่ะ
ส้มพอดีครับ
ไม่ต้องสมเด็จหวาน เนาะ
หันตั้นสิบ่
แล้วแต่
ตามนะ พอ เบิร์ดใส่ร้ายเถอะ ปรุงไปกินไป
กินไปน้ำปรุงไปพร้อม ไอ้นางลง
มีหัวหอมนั่นตัวนี้
น้ำปะ
กรอบ
เผ็ดเผ็ด
จวดเลย
กินแล้วกินน้ำตามมากๆเราเบิร์มานั่งเลยครับ
เบอร์นั่งลง
นั่งไม่ได้ระเบิดว่ะ มันแสบเกินทางหน้าเมนก
อะไร
เดี๋ยวพาไปเลี้ยงควายอีก
เอาสดๆนี่ก็คักเนาะ
กรอบ
มาสวนบ่ได้เลี้ยงควายหรอกครับมาสวนนี่ก็เลี้ยง หยัง
เลี้ยงงัว
เลี้ยงงัว มาสวนเลี้ยงงัวครับ หน่อไม้ก็บ่ทันละเป็นหน่อทำพี่น้องเอ้ยฮดซุ่มไว้
เลี้ยงกินง่วง กรอบแห้ง
สุดแซ่บครับ
สดนะ นี่พอดำปะ พอดำกินปะ
แต่เอาลองมาอีกจะค่ำก็ได้ เปลี่ยนคิวกันกินครับมื้อนี้ <laughs> บ่ได้เอาขากล้องมานำพี่น้องขอโทษหลายๆครับ ปกติพอดำสิเอาขากล้องมาตั้ง
หอมหอมวะ หอมหัวหอมกว่านี้นะ
คุณนะครับ เอาดึง อัดโธ่ ขวบเลยครับ แซ่บแห้ง ดอลเบอร์กินคำใหญ่แท้ ปูเบิ่งครับของมักเพิ่น พี่น้อง FC ถามว่า คนจอยมีผู้บ่าวหรือบ่ว่าซั่น เราบ่ทันมีหรอกครับเราบ่ค่อยเว้า โฆษณา <laughs> โฆษณาคนจอย
โอ้ยนี่คือบ่าวหรือยัง
ยังบ่มี
เบอร์มีสาวหรือยัง
มีแล้ว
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 ชื่อว่าโดเรมอนไง
เบอร์มีลูกค้าไหมเบอร์มีผู้สาวหรือยัง
ลุกเลยครับ มีหรือบ่มี เอาถือใจขนาดนั่งลงนะเม
ถ้าไพ่มีผู้สาวมันลงใส่กินขนม
นั่งลงก็เร็วพี่น้องบ่เห็นได้นี่นะ
เบอร์มีผู้สาวยัง
บ่เห็นความรอเลยนั่งลงไว้
นั่งลง
เออนี่แหล้ว
รอบ่มันลงเห็นไหนนะ
เนี่ยมันรอเนาะ
มีผู้สาวหรือยัง
กินส้มซุ่มกันครับส้มแคว บ่ว่ายามใดก็แซ่บคือเก่าครับแนวกินแซ่บๆบานๆเฮา
คือพอดำมั้ง
คิวพอดำบ่มาเปลี่ยนคิวกันบาดนี้คิวพอดำบาดนี้มา
ไปครับ
แซ่บโลดแล้วเฮาบาดนี้นั่งส้มแควอยู่นี่แต่เหิงแล้วครับนั่งน้ำลายแตกอยู่นี่ <laughs> เอา
สองคน สองคนสวยเลย
พี่น้องมา แป๊บน้ำเปล่าดำบาดนี้โอ้กุ้ยคักหลาย
เบอร์ไปซอยพอดำไหม
มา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 
ไปซอยพอดำไหมไปซอยพอดำ
ใส่ผู้เดียวเบิดเลยแหละครับนี่
ให้เร็วเบอร์ไปซอยพอดำนะ
พอดำกินมาเลย
คักแท้
ไป
ถูกครับ
เบอร์ซอยพอดำนะ
หอมแดง
พอดำ
เบอร์มาซอยแล้ว
พอดำ
ยับเข้ามาในเบอร์นะยับเข้ามานะ
ก่อนพอดำ
กินส้มครับโอ้ นางกุยมอคันอีกต่างหาก
เขาว่าคนรอหมดคันสิบกัดเด้ สดพ่อดำสดเนาะ
มันต้องถึงใจ
คือน่ะเนาะ
ครับ
คือหยังครับ
คือนกแก้ว
งานบ่
คือลูกนกนกแก้วนะกำลังสิอันนี้นะ ระเบิดเห็นคือนกแก้วนะ
ผมพ่อดำคือมีหลายสีแท้
เหมือนตุ๊แม่นความพี่น้องว่าบ่
ทั้งสีดำ สีส้ม สีทอง สีชมพู สีแดง
แม่นกย้อมผมให้ครับมื้อนี้ มื้ออื่นก็เฮ็ดสีใหม่ เบิ่งกันครับ มื้ออื่นว่าเฮาเฮ็ดสีหยัง เฮาเฮ็ดสีหยังกันมื้ออื่น
ให้สีฟ้า
สีฟ้าครับมื้ออื่น
สีเขียว
ครับ
ใช่ไหม
เป็นลูกแล้ว
เบอร์นางลงมาดีๆ ดิล่ะ
พลังเที่ยว
นั่งใส่คักๆ เลยครับ หอมอยู่ปุ๊บ มันก็ม่วงๆ สด
เบอร์สดยัง จักแม่นหยังเนาะ มื้อนี้เนาะ เพิ่นมีแต่เป่าเนาะ ระเบิดนะ
ก็ไม่เป่ากันขม
ส้มก็ยังว่าขม เด็กน้อยบ่จักส้มบ่จักขมบ่เนาะ
บ่
ป้านี่มักผู้สาวเนาะ
เป็นคำเลยครับนี่ คำเลยได้นี่ เบิ่งพ่อดำสิดึงเลย
ดึงเบิด
พ่อดำดึงเบิดแล้วนี่
กันว่าดึงเบิด
สิเบิดเหรอ
ครับ
เหลือสองตัวอะ
เพิ่นบ่ใส่แจ่วเด้ ของเพิ่นละบ่แซ่บ
แซ่บพันโลกเลยครับ ผิดพลาดประการใดบ่ว่ากันครับมื้อนี้ ขออนุญาตนั่งกินข้าวโคกครับ
พ่อดำกินหลายๆ บ่ กันเบิดแล้วเด้อ
เบิดแล้วบ่
คือลูกนกแก้วเนาะ
คัก
มันตึงห้อง
กรอบๆ สดๆ ครับมื้อนี้ กินส้ม
เออนะ
เอา
ต้องล้างมือละ
ครับ เอา ฝากพี่น้องนะครับ
ละเบ้อฝากพี่น้อง
ฝากพี่น้องนะครับ มื้ออื่นมาเปลี่ยนทรงผมใหม่เนาะ เฮ็ดสีใหม่ครับ งามๆ มื้ออื่น
สีชมพู
แซ่บๆ ฝากพี่ตอนน้องเฮา บักม่วงน้อยครับ กินแบบสดๆ นั่นนี่ก็ได้การอยู่เด้พี่น้องเอ้ย แต่ว่าเบิ่งยามคืนก็อยากน้ำลายแตกแน่ เอา วาจาใดบ่เหมาะสม หรือกิริยาใดบ่เหมาะสม ต้องขอโทษขออภัยไว้ก่อนครับ สำหรับมื้อนี้ขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญครับ คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดสมความมุ่งมา่ปรารถนาครับ ร่ำๆ รวยๆ ถูกหวยรวยเบอร์ครับ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ
ครับ